Hello guys. Look at this. This is in front of my house. Lilies. Lilies are a group of flowering plants which are important in culture and literature in much of the world. A good lilies arrangement will last two or more weeks. Change the water every few days to help prolong. This is orange lilies. And another one, red lilies. สวัสดีเจ้า อันนี้คือดอกลิลลี่นะเจ้า อย่างที่ทุกคนฮู้ก็คือว่ามันมี อ่า ถิ่นกำเนิดเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศกรีซนะเจ้า ประมาณสมัยปี เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบนะเจ้า ลิลลี่นี่ความหมายก็คือความ เอ่อ บริสุทธิ์นะเจ้า มีสายพันธุ์ประเภทหัวนะเจ้า มีกลิ่นหอมหอม แล้วก็ดอกมันจะอูมใหญ่มากเลยเห็นปะ แล้วก็หัวมันเนี่ยจะอยู่ปื้นนี่เจ้า มีหัวสะสม มี เอ่อ หล่อเลี้ยงอยู่ใต้ดินนะเจ้าเนี่ย ขยายพันธุ์นี่ง่ายมากเลยเจ้า เอ่อ เฮาก็จะใจหัวเนี่ยปักชำนะเจ้า ความสูงมันจะบ่เกิน เอ่อ หนึ่งจุดแปด เมตรนะเจ้า สมัยตะเมินนะเจ้า สมัยโบราณน่ะเนาะ คนจะนำดอกลิลลี่เนี่ยเจ้ามาทำอาหารมาเป็นยารักษาโรคอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีแป้งเยอะนะเจ้า แล้วก็มีสารอาหารอยู่นักนัก ดอกลิลลี่บ่มีพิษต่อมนุษย์นะเจ้า <laughs> แต่ถ้าไผแป้เกสรนะอย่างนั้นก็คือแบบแต่มันบ่เป็นอันตรายต่อมนุษย์อะเจ้า แต่สำหรับแมวเนี่ย ถ้าเผลอกินเข้าไปใจก็เจ้าแมวนี่นะ จะทำให้อาเจียนท้องเสียอย่างเงี้ยเจ้า หรือก็เป็นพิษเนี่ยเจ้า ทำให้ตายได้นะเจ้า สังเกตนะเจ้าเนี่ย หนึ่งต้นนะเจ้าของแอปเปิลพอเนี่ย หนึ่งต้นนะเจ้ามีประมาณเกือบสี่สิบดอก เอาจริงๆ เนี่ย สี่สิบดอก โอ้โห ถือว่าเยอะมาก คุ้มค่ามากเลยนะเจ้า คือสมัยตะเมินซื้อมานะเจ้า นี่เป็นอย่างที่ขึ้นเร็วแล้วก็แพร่เยอะนะเจ้า แอปเปิลก็ทำการแยกหัวนะเจ้า เนี่ยเห็นปะ ทำการแยกหัวได้หลายเลยนะเจ้า อันนี้ปลูกตรงหน้าบ้านเลยนะเจ้า นี่เห็นปะ ถ้าเป็นสีแดงต้นมันก็จะเนี่ย จะดูใบมันจะเล็กกว่า แล้วมันจะสีเข้มกว่า แต่ถ้าเป็นแบบสีส้มนะเจ้า นี่ ใบมันจะใหญ่กว่า แล้วก็สีมันจะแบบสีเขียวอ่อนเนี่ย เนี่ยไอ้เปิ่นเดี๋ยวไอ้เปิ่นซองให้ดูว่าไอ้เปิ่นแยกออกมาได้เยอะมากเลยอะนี่ก็หน้าบ้านเจ้า นี่ก็แยกออกมา เห็นปะ แยกออกมานี่ได้อีก นี่เห็นปะ เนี่ย อันนี้กำลังออกเลยเนี่ย นี่จะประมาณหนึ่งสองสามสี่ นี่ได้สิบสองดอกนะเจ้าเนี่ย นี่แค่ต้นเดียวนะ แอปเปิลแยกหัวมาเมื่อ ปีที่แล้วแอปเปิลแยกหัวแล้วก็มาหดน้ำหดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างมัน ปีนี้ออก ดูดิ โอ้โห ปีที่แล้วยังต้นน้อยอยู่เลยนะเจ้า นี่ นี่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเจ้าเนี่ย แยกมา <laughs> สวยเนาะ สวยมากเลย เป็นอย่างที่แบบ มันคงทนนะเจ้าดอกอันเนี้ย แล้วนี่นะเจ้าก็แยกมาจากตรงนี้อีกเนี่ย แยกมาได้อีกเนี่ย ได้อีกสามต้นนะเจ้า เห็นปะ เดี๋ยวดูเหอะ ปีหน้ามันจะต้องแบบพึบอะ <laughs> เดี๋ยวเปิ่นพาดู อืม แดดส่องนิดๆ นี่นะเจ้า พอแน่ แยกมาได้อีกตรงนี้อีกนี่นะเจ้า เห็นปะ จากปีที่แล้วนะ นี่เห็นปะยังมีต้นๆเล็กๆอีก นี่อีก เนี่ย โห ขึ้นอีกเพียบเลยอะ บ่น่าเชื่อ บ่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนมือเย็น <laughs> เนี่ยขึ้นอีกหลาย หลาย หลายอันเลยอะ แล้วอยู่ เห็นปะ อันนี้เปิ่นต้องล้อมไว้นะเจ้า ล้อมกรงเพราะว่ากัว เอ่อ กวางนะเจ้า กวางมันจะชอบมากินดอกกินผลไม้อย่างเงี้ย เห็นปะ แล้วก็มี เอ่อ ตีหลังบ้านปุ่นทำนะเจ้า หุยเยอะมากเลยอะ แต่ยอมรับเลยว่าสวยจริงๆ เป็นไอ้ดอกไม้ที่คุ้มค่า เป็นดอกไม้เศรษฐกิจ เป็นดอกไม้ที่แบบ สวยอะ สวยจริงๆ ยอมรับเลย สวยมากๆ คงทนนะเจ้า เหมือนดอกทิวลิปเลย ที่สามารถจะแยกหัวได้หลายๆดอก แล้วก็จะแบบ เป็นเหมือนแบบ ดูเห็นเกสรมันดิ โอ้ย แอปเปิลปลูกเองกับมือเลยเจ้าเนี่ย confirm เลยว่า เอ่อ ปลูกที่ไทยก็สวย ปลูกที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะเจ้า เนี่ย ชอบมากเลยอะ นอกจากดอกกุหลาบแล้วก็ดอกลิลลี่เนี่ยนะเจ้า <laughs> ที่แบบว่า เลิศอะ ชอบอะ ผู้หญิงก็ชอบ ดอกกุหลาบ ดอกลิลลี่ ดอกอะไรอย่างเงี้ย สวยจริงๆเจ้า แค่นี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า